ตื่นมาตอนเช้าๆให้ทำ ชีวิตท่านจะดีมีผลบุญนำทางเจริญ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ตื่นขึ้นมาใหม่ๆ ให้จับลมหายใจ กำหนดรู้ที่กาย แล้วก็ภาวนาจนจิตมีกำลัง แล้วแผ่เมตตาออกไป ทำอย่างนี้อยู่บ่อยๆ และไม่ว่าจะทำการงานใดอยู่ ในอิริยาบถใด ก็สามารถกำหนดรู้ อยู่กับลมหายใจ ไอ้ที่มันเผลอไม่เท่าทัน ก็อย่าไปสนใจมัน เอาที่เรานั้นสามารถกระทำได้ ระลึกได้ เท่าทันมันได้ ทำอย่างนี้อย่างนี้ เรียก จะหล่อเลี้ยง ทำให้เกิดปิติ ทำให้เกิดศีล สมาธิ ปัญญา เขาเรียกว่าทำจิต ให้เป็นไปในทางแห่งมรรคอยู่บ่อยๆ เมื่อเราจะมาประพฤติปฏิบัติ มันจะง่ายต่อการประพฤติปฏิบัติ ง่ายต่อการอบรมบ่มจิต ง่ายต่อการฝึกฝนจิต หาไม่อย่างนั้นแล้ว มันจะเป็นการทรมานต่อสู้ขัดขืน เพราะจิตนั้นโดยธรรมชาติ ไม่ชอบการขัดขืน อยู่ๆเราจะมาหักมันทีเดียว มันเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก เราต้องเกลี้ยกล่อมจิตมาตั้งแต่เริ่มแรกก่อน ตั้งแต่เช้าที่เราตื่น เพราะการตื่นขึ้นมาในภพชาติใหม่ เท่ากับเราได้เกิดใหม่ในครั้งหนึ่ง ต้องมีบุญบารมี มีกุศลมาหล่อเลี้ยง ทำให้เรานั้นตื่นขึ้นมาได้ แล้วตื่นมาแล้ว เราต้องมีอะไรในความว่าเป็นมนุษย์สมบัติ เช่น เมื่อมีความหิว เราก็สามารถระงับความหิวนั้นได้ ด้วยธัญญาหารอย่างนี้ คือไม่เดือดร้อน ไม่ใช่ว่าตื่นขึ้นมาแล้ว ยังต้องเที่ยวหาอาหาร ก็ยังหาไม่ได้ นี่คือความอัตคัด คือความพร่อง แต่เมื่อโยมตื่นขึ้นมา ยังมีอาหารกิน มีของบริโภค มีสิ่งที่ยังปรารถนาแล้ว ได้ในสิ่งที่ปรารถนา นี่คืออะไร นี่คือความเป็นมนุษย์สมบัติ นี่คือบุญที่มันอยู่เบื้องลึกที่โยมมี นอนก็ได้อิ่มตา หลับก็ได้เต็มตาเต็มตื่น มันมีอย่างนี้แล้ว นี่คือความหลง มนุษย์มันจะหลงตรงนี้ นั่นขอให้ไปพิจารณาให้มาก ทุกครั้งที่เราจะมาปฏิบัติกรรมฐาน ขอให้มีศรัทธาก่อน การว่าเรามีศรัทธา มันทำให้เรามีปิติ มันคือกำลังใจ กำลังใจเราจะไปขอคนอื่นไม่ได้ เพราะว่าตนต้องเป็นที่พึ่งของตนก่อน พอเรามีศรัทธามีความตั้งมั่นแห่งจิต คนที่ต่างคนต่างมาปฏิบัติ ธาตุมันก็จะเกื้อหนุนกัน แต่ไอ้คนที่อินทรีย์มันอ่อน ไปอยู่กับคนที่อินทรีย์อ่อนแล้ว เป็นยังไง ก็เรียกว่า คอพับพอดี ถ้าอย่างนั้น ดังนั้นโยม จงเห็นความสำคัญ เขาถึงบอกว่าคนที่มาไกลส่วนมากจะได้ของดี คนที่อยู่ใกล้จึงมักไม่เห็นของดี เพราะอะไร เพราะคนที่ใกล้เข้ามา เขาต้องลงทุนมากกว่านั่นเอง แต่คนที่อยู่ใกล้เขาบอกว่าโอ้ เมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว ก็คงจะสอนยาก ถ้าอย่างนั้น คนที่เขามาไกล เขาจึงได้ของดี เพราะอะไร เพราะเขาเห็นคุณค่าในการเดินทาง เขาเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาได้มา เพราะไม่ได้มาได้โดยง่าย แต่อะไรบุคคลที่เขาเห็นว่าได้มาโดยง่าย เขาจึงไม่เห็นคุณค่าในสิ่งนั้นนั่นเอง นั่นโยมเมื่อรู้ว่า โยมมีสิ่งที่มีค่าอยู่ ในวันที่โยมประพฤติปฏิบัติ เราควรแสวงหา ขวานขวายให้มาก พิจารณาให้มาก หลีกหนีเว้นจากหมู่คณะ ในตอนที่เราจะรอมาสดับ รับฟัง ธรรมะเสวนา เราไปประพฤติอบรมบ่มจิตสร้างกุศลบารมีของตนให้เกิดขึ้น เป็นต้นทุนเสียบ้าง อันว่าบุคคลใดที่ทำได้แล้ว ฉันก็โมทนา ที่มีศรัทธาในความเพียรนนั้น แต่บุคคลใดที่ยังขาด ฉันก็ขอให้โยมนั้น จงมีจิตที่ตั้งมั่น มีความเพียร บุญกุศลทั้งหลายในอดีตที่โยมได้กระทำมา จงอธิษฐานมันขึ้น ให้เป็นบารมี เป็นตบะ เป็นกำลังใจ จะไม่มีกำลังใจใด บารมีใด ที่บุคคลอื่นที่จะให้ หาไม่แล้ว มันก็จะติดหนี้ในบุญกุศล หากโยมไม่ลงต้นทุนของตนเองลงไปก่อน เช่นว่า โยมมีความเพียรเป็นต้นทุนของตน มาบวกกับฉันที่ให้ทำ โยมว่ามันจะไปไหวไหม นี่แสดงว่าโยมมีต้นทุน แต่อยู่ๆโยมไม่เอาอะไรเลย จะรอมาเอาแต่ทำอย่างเดียว ฟังธรรมอย่างเดียว แต่ไม่ปฏิบัติ แต่ถ้าอย่างนั้นโยมจะมาทำไมล่ะ ถ้าอย่างนั้นมาฟังธรรม มันจะได้ทำใหม่ๆ ไม่จริง ฉันไม่เคยเทศทำอะไรใหม่ๆเลย มันมีแต่ของเก่าทั้งนั้น ของเก่าคืออะไร ความโลภ ความโกรธ ความหลง นี่คือของใหม่หรือของเก่า ลูกศิษย์ตอบของเก่าค่ะ มีแต่ของเก่าทั้งนั้น ใหม่คืออะไร ใหม่คือตัวอยากที่โยมอยากจะได้ของใหม่ๆ จึงเรียกว่าใหม่ จริงๆมันคือของเก่า ของหมักของดองของเน่าของเหม็นนั่นแล ฉันไม่เคยพูดถึงเรื่องอะไรเลย มีแต่เรื่องทุกข์ทั้งนั้น และก็ความอยาก นั่นถ้าโยมมีต้นทุนของตนเอง เช่นมาร่วมกิจกรรมมาเจริญมนต์ มาภาวนา ตั้งจิตอธิษฐานสัจจะวาจาบารมีหนึ่งชั่วยาม เสร็จแล้วไปประพฤติปฏิบัติตามอัธยาศัย ตามบุญวาสนาบารมี จนกว่าเราจะได้มาสดับฟังธรรมกันอย่างนี้ นี่เรียกว่าโยมสร้างต้นทุน พอโยมมีต้นทุนจิตโยมมีปิติ มีความเบิกบาน พร้อมที่จะรับฟังธรรม ถ้าธรรมโยมไปโดนเข้าใจ นี่คือการบรรลุธรรมได้โดยง่าย เพราะโยมมีฐานที่รองรับ นั่นคนที่เขาจะเข้าใจในธรรมต่างกันไหม ต่างกันตรงที่ฐานบุญ แต่ละคนไม่เท่ากัน แต่เวลาที่มีให้ปฏิบัติเท่ากันไหม แต่บุญวาสนามันไม่เท่ากัน ศรัทธามันไม่เท่ากัน ศีลมันไม่เท่ากัน สมาธิปัญญามันไม่เท่ากัน นี่เรียกความเหลื่อมล้ำของศีล ของปัญญา ของความเชื่อ แต่เวลามีเท่ากันหรือเปล่า แต่ว่าคนมันเห็นเวลานั้นสำคัญไม่เท่ากันนั่นเอง ดังนั้นแล้ว เวลาเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป ดังนั้นโยมจะไปทวนหวนคืนกลับมาไม่ได้ เหมือนอายุไขของโยม โยมตายไปทุกขณะ โยมจะไม่มีวันเลยว่า อยู่ไปแล้วจะหนุ่มสาวขึ้นจะแข็งแรงขึ้น ไม่มี โอวาทธรรมจากมูลนิธิเมืองธรรมพรหมรังสี สมเด็จพระพุทธจารย์โตบ้านโปร่งวิเชียร อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องครูกลด สุดท้ายนี้ครูกลดก็ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ